สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 8 มิถุนายน ปี 2022 ครับ เรามาดูวิธีปลูกข้าวแบบคนบนดอยกันนะครับผม เราจะใช้ไม้ไผ่เล็กๆ เหลาให้มันแหลมตรงโคนมันนะครับผม นี่ให้มันแหลมแบบนี้นะครับผม นู่น อีจ้อย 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 อีจ้อยมันก็จะล้มลู มันก็จะล้ม โปร่ง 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 ยำกระดำแรง ยกมันก็ลอยยำเบาแรงไง มันจะเยา มานยอเย่อันนี้ไปมึง น้ำปังก็กระยมเยเราคัดนี่ เยรันมานยออีจัก ไป เดี๋ยวเราไปเริ่มจากด้านล่างนี่เลย ฮึบ วิ่งไปเลยครับ แบบนี้ก็วิ่งไปเลย โอ้โห ขา ตรงไหนวะ ตรงนี้เหรอ แทงอย่างนี้นะครับ ปึ๊ก เป็นรู เป็นรู ค่อยๆ ค่อยๆ บรรจงไปนะครับ ชึก จึ๊ก เป็นรูแบบนี้นะครับ โอเค สมุอีนานอนกับคาอีดีจา เขาใช้อะไรนะ ฮะ <laughs> เรา บลังแชม อีดนอยจะบลังแชม เยนานี่จะไม้ปุ้ยตอนนี้ เอาหมูไม้ปุ้ยอะ ไม้ไล่ <laughs> ตอนนี้ไม้ปุ้ย ไม้ปุ้ยกับไม้ไล่ตอนลักเนี่ย นานี่เอาไม้ปุ้ย ไม้ปุ้ยกอยกระดินนอน นี่ ป่านี่ครับ ไม้กระติกมึงนี่อย่างเงี้ย กระติก เวลาหักนี่จักไปนี่ La bat ni chak mai ka tich mưng, bat ni chak, ka tich bat ni chak. Pa, ye pa ni da hap ngau. Pơ ăn hôm no snap. Ngau mơ mơ. Ye pe video ni khe me lai ye. Be bu mu dat ang na mo, ita yo video bung ni mưng. ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็ติดตามกันได้นะครับ Pung ting tôi. U nu kuma nge, mai bi da hap tôi. Ong nge. Ma ja ma tai hoi ai hôm ba pa. ฮะ เออ ถ่ายให้สาวดูไง
สาวดู ถ้ามึงลงยูทูบก็หน้าไม่หล่อจงลงนะ
<laughs> อ่ะ เดี๋ยวไม่เห็น นี่ ใช้มือเดียวนะ ปั่น แทงแล้วก็ปั่น แทงแล้วก็ปั่น จึ๊ก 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 ระยะห่างประมาณเกือบๆ 1 ศอกนะครับ ประมาณ 2 คืบ คืบครึ่งอะ 2 คืบไม่ถึง ของแบบนี้มันอยู่ที่ความชำนาญนะครับผม มันไม่ได้เกี่ยวกับว่า เอ้ย มันต้องเป๊ะๆ นะ มันก็อาจจะไม่เป๊ะเสมอไปนะครับ มันก็มีแบบห่างๆ กันบ้าง หรือไม่ก็ชิดๆ กันบ้าง เป็นบางอัน มันไม่ใช่ความชำนาญดิ มันเป็นความเคยชินอะ ถ้าเราใส่ทุกปีอะไรเงี้ย เราก็จะกะระยะทางได้เองอะไรเงี้ย มือเดียว <laughs> เหนื่อยชิบหาย ปกติจะใช้สองมือกัน แต่อีกมือนึงต้องถ่ายนะ เออ ประมาณนี้แหละ ได้บทหลาฮะ แต่หลัก โอเค สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ เหนื่อย